เจ็บตรงไหนเปล่าฮะเจ็บตรงไหนไหม
เจ็บหน้าผากครับ
โดนอะไรไหมเจ็บไหมไหมแข้งขาหักไหม
ไม่ฟัง
ไม่เป็นไรนะ
เจ็บครับเจ็บเจ็บขาครับเจ็บแขนครับ
เจ็บแขนนะ เดี๋ยวเอามือไฟล้างก่อน โอเคนะ เดี๋ยวหายเหนื่อยก่อน
ทางนี้ทางนี้
จะวิ่งอย่างนะ
ผมกลัวครับ
ทางนี้ทางนี้
โอ้มัน มันชันจะตายเนี่ย ตกคอหักอย่างเนี้ยไหน
กลัวครับ
มาทำเมื่อใดแล้วเนี่ย
แม่จะห้ามเลยครับ
จะข้ามกี่โมง
สี่ห้าทุ่มแล้วก็ครับ
สี่ห้าทุ่มทำไม่ได้กี่เบิบแล้วเนี่ย
ก็ไม่ผมไม่ให้เขาได้ส่ง
ได้สองท่อน
วันครับ ครับ
เป็นแผ่นได้กี่แผ่นละ
อ๋อที่เขาเจอกันมันกี่เห็นมันสี่เห็นห้าเห็นหกเห็นครับ
ทาง
วันเนี้ย
โอ้
นี้ทางนี้
ทำทั้งคืนนะ
ครับ
เขาดักอยู่ทั้งคืนแล้วอ่ะ เป็นคนที่ไหนครับ
ผมคนเนี้ยนะครับเครื่องบินนะครับ
ห้วยลินชื่ออย่างครับชื่อจริงนามสกุลจริง
อ๋อชื่อสมเกียรติครับ
สมเจตนามสกุล
เทศบาลครับ
เนตรสว่าง
เทียนครับ
แพน
เทียนเทียนครับ
อ๋อ เพียรสว่าง
ครับผม
ชันชันระวังระวังนะมันลึก มันลึก ระวัง
นั่งเฉยๆก่อน หายเอากำลังไหนมานี่มารับมานอนนี่ฮะทำทั้งคืน ได้รับก่อน
ผมกำลังได้แม่นี่ครับ ผมแม่เที่ยงคืนนะครับ
แต่เจ้าได้รับก่อน
เจ้าไม่แล้วครับ
มาได้รับเลยอะ
ครับ
โอเคเห็นเงียบไปเปลี่ยนชั่วโมงบ่ายสองชั่วโมง
ถ้าเอานอนนอนอยู่ครับคนเบื่อเราคนนอน
นอน
ครับครับ
มากันกี่คนครับ
สามคนครับ
แล้วหายไปไหนคนหนึ่ง
อยู่ห้าครับสองคนนะครับ
อยู่ไหนสองคน
ที่เขาเจอกันนะครับ
อ๋อรถไปสองกันเหรอ
ครับ
รถไหลไปสองกัน
ครับ
โอเค
ชื่อไหนเราอะ
ชื่อบอมครับ
ชื่อบอม
ครับ
ชื่อจริงชื่อ
สุรศักดิ์อินทพันธ์ครับ
หมู่บ้านอะไรเนี่ย
ห้วยลินครับ
ไวลิน
ครับ
อายุเท่าไหร่
อายุยี่สิบเก้าจะสามสิบครับ
อืม มากับพ่อใช่ไหม
ครับ
พ่อชื่อ
มนัสอินทพันธ์ครับ
พนัสอินทพันธ์
ครับ
อายุเท่าไหร่
อายุ อายุเท่าไหร่นะปอจะหกสิบแล้ว
หกสิบเลขคนหนึ่งชื่อ
พี่นันครับ
พี่นันนะ
ครับ
อยู่บ้านเดียวกัน
ครับ
ประมาณอายุเท่าไหร่
ประมาณอายุสามสิบแปดสามสิบเก้าครับ
อืมสามแปดสามเก้ามา มาตอนไหนเนี่ย เมื่อคืน
ครับมาเมื่อคืนตอนห้าทุ่มครับ